มาจ้า สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ MOM มาแล้ว วันนี้มากินแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนะคะ <coughs> ใส่กะทินะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเนาะ แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นใส่กะทิค่ะกำลังฮ้อนๆเลยเนาะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆจานใหญ่ๆพูนๆนี่แหละค่ะ จานหนึ่งเนาะ ติ๊กมีวิธีทำให้นะคะ แกงขี้เหล็กนะ ใครอยากรู้วิธีทำว่า วิธีแกงขี้เหล็กสไตล์คนเมืองนอกอย่างติ๊กนะคะ เครื่องไม่ครบมันจะอร่อยแล้วแกงเป็นยังไง วิธีง่ายๆ ไปเลยค่ะ ไปชมวิธีแกงเลยเลยค่ะ แกงขี้เหล็ก
สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ MOM มาแล้ว เห็นหมูสามชั้น เห็นหอม เห็นอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ผัดนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้อยากกินแกงขี้เหล็กนะจ๊ะ นี่ไปซื้อมาค่ะ 3.29 ยูโรนะคะ คูณ 35 ดูก็ประมาณ100นิดๆเนาะคุณเนาะ อันก้อนน้อยๆนี่แหละค่ะ แกงขี้เหล็กนะเนี่ยเขาเด็กเขาต้มมาแล้วเนาะเขาต้มมาแล้วแต่ว่าติ๊กจะต้มอีกสองน้ำเนาะอยากกินแกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนะคะนะใส่กะทิ ส่วนเครื่องแกงติ๊กก็ตำเรียบร้อยแล้วในนี้มีพริกนะคะ กระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง แล้วก็ติ๊กใส่กะปิลงไปนะคะ เพราะว่าติ๊กไม่มีปลาทูเค็มเขาบอกว่าให้ใส่ปลาทูเค็มเนาะเปิงบ้านไผบ้านมันเนาะบ้านติ๊กเขาแกงใส่ปลาทูเค็มกันนะคะเนาะอันนี้ตำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนแกง เพราะว่าตอนนี้ติ๊กจะต้มมาเนี่ยต้มขี้เหล็กอีกสักสองน้ำต้มอีกสองน้ำจ้ะเพื่อว่าให้มันจืดนะคะแล้วก็สิเอามาตำใส่เครื่องแกงให้มันละเอียดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนแกงเลยนะคะ แกงแบบว่าเครื่องบ่ครบนะคะ มันสิแซ่บบ่แกงใส่กะทิค่ะ แกงเครื่องบ่ครบน้ำยานางกับบ่มีกับบ่ต้องใส่ค่ะ ใส่เท่าที่มีมาดูกันว่าจะน่ากินไหมไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนแกงเลย
ค่ะเฮาสิมาเริ่มแกงกันเนาะบัดตอนนี้ อันนี้คือขี้เหล็กที่ติ๊กตำใส่เครื่องนะคะตำใส่เครื่องแกงเนาะให้เพิ่นละเอียดเนี่ยจักหน้อยนะคะ ติ๊กจะเอาลงหม้อเลยเนาะติ๊กบ่ทันเปิดไฟนะคะ ติ๊กจะผสมเครื่องก่อนนะคะ ติ๊กจังสิเปิดไฟเนาะอันนี้คือขี้เหล็กที่ติ๊กตำเข้ากับเครื่องแกงที่ติ๊กเคยบอกไปเด้อนี่แหละค่ะผักขี้เหล็กตำให้ละเอียดนะคะ คนมักละเอียดก็ตำเอาบดเอาก็ได้ค่ะ ปั้นเอาก็ได้ แต่ว่าติ๊กนี่ตำนะคะก็บ่ละเอียดปานใดดอกค่ะ ก็ยังมักเกินหยังล่ะ ยังอยากให้มันเป็นอันชิ้นเป็นอันอยู่สินะเออกละเอียดนิดหน่อยค่ะ อันนี้คือกะทินะคะ ติ๊กจะใส่ทั้งกระป๋องเลยนะคะเนาะนี่ค่ะกะทิใส่ลงไปเลยค่ะนะคะเสียดายเอาล้างคลุกแล้วกัน
นี่ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนค่ะ คนให้กะทิมันเข้ากับ ตัวอันขี้เหล็กเนาะ สูตรไผกับสูตรมันเด้อค่ะ สูตรอีฉันต่างหากนะคะเนาะ แล้วติ๊กก็สิใส่อันนี้ลงไปเลยเด้อค่ะเด้อ ข่าที่เหลือที่ตำแล้วก็ขิงกระส่ายนะคะ ให้มันหอมเนาะ มันจะมีความหอมนะคะ เนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมกับหมูสามชั้นจั่งใส่ทีหลังนะคะ เนาะ นี่ค่ะ คนเสร็จแล้วให้เปิดไฟค่ะ มันเข้ากันแล้วสิให้เปิดไฟเลย ใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางเนาะ เดือดเนี่ยจักหน่อยเฮาก็ใส่อันปลาแดก ผงชูรส ถ้าคนกินผงชูรส ติ๊กใส่น้ำตาลเด้อ เพราะว่าติ๊กบ่กินผงชูรสเนาะ ไผสิว่าจั่งใดก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้อ มักไผมักมัน เกลือก็ได้หรือน้ำปลาก็ได้นะคะ เนาะ แล้วก็ใส่หอมสด แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ เนาะ ไปค่ะ เฮาเปิดไฟเลยค่ะทีนี้นะคะ เปิดไฟเลย ใช้ไฟกลางนะคะ ให้เขาเดือดนะคะ เฮาคนๆ แล้วเฮาก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ติ๊กบ่มีใบยะนางนะ ใบยะนางติ๊กก็บ่ใส่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าบ่ได้ซื้อไว้นะคะ ติ๊กก็ใส่น้ำล้างครกเอาเนาะ เฮ็ดน้ำบ่หลายเด้อค่ะเด้อ รอให้เขาเดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ หรือจะใส่ลงไปเลยก็ได้ ผู้ใดมีน้ำยะนางก็ใส่น้ำยะนางลงไปนะคะ แต่ว่าติ๊กบ่มีเนาะ ติ๊กก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปนะจ๊ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ คนค่ะ คนให้เขาเข้ากันเนาะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแล้วเรามาปรุงกันนะคะ มาค่ะ ทีนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะ เห็นไหม เขาเริ่มเดือดแล้วนะ พุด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  ติ๊กจะใส่หมูสามชั้นลงไปนะคะ เอาหอมไว้ใส่ทีหลังเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หมูสามชั้น ตอนที่เขาพุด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 นี่แหละค่ะ ใส่หมูลงไปค่ะ หอมสดเฮาไว้ใส่ทีหลังนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มเดือดแล้วค่ะ เราก็รอให้เดือดกว่านี้แล้วเราก็ปรุงรสให้หมูสุกนะคะ ให้หมูสุกแล้วเราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปคนอะไรเขาค่ะ ปล่อยเลยนะคะ ปล่อยเลยเนาะ เห็นบ่คะ นี่ เห็นไหม กำลังเดือดเลยนะคะ แล้วติ๊กก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ น้ำปลาร้าเด้อ ใส่นิดเดียวพอนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป นี่ค่ะใส่ลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วติ๊กจะใส่น้ำตาลนะคะ ติ๊กไม่ใส่ผงชูรสนะคะ บางคนเขาก็บ่ได้ใส่แกงใส่น้ำตาลหรอกแต่ว่าเฮาบ่ได้มีผงชูรสเฮาบ่ใส่เพราะว่าบ่กินนะคะ แต่ว่าเฮากินน้ำตาลเฮาก็สิใส่น้ำตาลลงไป2ช้อนค่ะ มาตรฐานติ๊กเลยค่ะ2ช้อน เกลือเนี่ยติ๊กใส่ตอนตำเครื่องแกงแล้วนะคะ ติ๊กสิซิมก่อนว่าถ้าบ่เค็มติ๊กยังสิใส่นะคะ ถ้ามันเค็มแล้วติ๊กก็ไม่ใส่นะคะนี่ค่ะ ก็คนเขานิดหน่อยนะคะ ให้เครื่องปรุงเขาเข้ากันเนาะ ตอนนี้เรารอหมูให้สุก แล้วเราก็ชิมค่ะ นะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ไฟกลางเนาะ กำลังเดือดเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ เดือดกว่านี้เนาะให้หมูสุกนะคะกำลังเดือดเลยค่ะ ทีนี้ติ๊กจะใส่น้ำปลาลงไปนะจ๊ะ เนาะ ตะกี้ซิมเบิงแล้วค่ะซิมเบิงซิมเบิงเนาะว่ามันเค็มบ่มันบ่เค็มนะคะ แต่รสชาติพอดีแล้วนะคะ นี่ ซิมเบิงค่ะ ได้ที่แล้วค่ะเห็นไหม เห็นบ่ หมูก็เริ่มสุกนะคะ แกงขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนะคะ เดี๋ยวให้เขาเดือดอีกจักน้อยติ๊กก็สิใส่ หอมสดลงไปก็คือเสร็จสิ้นในการแกงนะคะต้มจืดพอดีเลยอีก2น้ำเดี๋ยวเอามาต้มอีก2น้ำนะคะซื้อมานะเขาต้มมาแล้วนะคะ แต่ว่า ติ๊กก็เอามาต้มอีก2น้ำให้มันจืดเด้อติ๊กก็ต้มอีก2น้ำนะคะให้จืดเนาะทุกคนเนาะทั้งไทยทั้งลาวแล้วก็แปลให้นะคะ บางคนอาจจะฟังลาวบ่ออกเนาะ แกงง่ายๆสไตล์มัมเครื่องบ่ต้องครบนะคะแต่แซ่บได้นะบ่จำเป็นต้องใส่น้ำยานางนะคะ เพราะว่าติ๊กแกงใส่กะทิติ๊กไม่ได้แกงลาวเนาะ ติ๊กแกงใส่กะทินะคะ มันก็จะมี2แบบแกงใส่กะทิกับแกงบ่ใส่กะทินะคะ แกงขี้เหล็กแต่ว่าติ๊กเนี่ยเป็นคนมักใส่กะทินะคะเนาะเดี๋ยวรอให้เขาเดือดได้ที่แล้วติ๊กมาใส่หอมสดนะคะ ตอนนี้เดือดได้ที่แล้วค่ะ ใส่หอมสดลงไปเลยนะคะ คนค่ะ ปล่อยให้หอมสดสุกนิดนึงนะคะ แล้วก็ลดไฟลงนิดนึงค่ะ ปล่อยหอมสดสุกนิดนึงเท่ากับปิดได้เลยค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะ นี่ค่ะ แกงขี้เหล็กง่ายๆบ้านๆเครื่องไม่ครบสไตล์คนอยู่เมืองนอกนะคะ สไตล์มัมนะ แซ่บได้อีกจะแซ่บได้อีกเห็นไหมหมูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานราดข้าวง่ายๆนะคะ วันนี้เนาะอาจจะไม่ได้พาชิมนะคะ คือพาทำเนาะสูตรนี้นะคะ สูตรแกงขี้เหล็กสูตรนี้นะคะ สูตรที่เครื่องไม่ครบสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกนะคะ เห็นไหม น่าทานไหมคะ ไม่จำเป็นต้องเครื่องครบค่ะ แซ่บได้เหมือนกัน ปรุงรสชาติเท่าที่คุณชอบนะคะ บางคนก็บ่มักใส่กะทิ บางคนก็มักใส่กะทิ ส่วนติ๊กติ๊กมักแกงใส่กะทินะคะ ไปค่ะ ขออนุญาตตักราดข้าวนะคะเนาะ ไปค่ะ เราไปตักราดข้าวกันเลย ยังไงอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทำอะไร เดี๋ยวเราไปดูติ๊กตักราดข้าว แล้วก็อย่าลืม รักน้อยๆ แต่รักนานๆ นะคะ รักทุกคนนะคะ จากแซ่บแบบมัมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ติ๊กตักใส่ถ้วยแล้วเนาะ มาค่ะ ตักออกจากถ้วยนี้นะคะ เห็นไหม ตักออกจากถ้วยนี้นะคะ แล้วก็มาราดข้าวสวยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย เห็นไหมคะ หมูสามชั้นยั่วๆ นี่แหละค่ะ นะ แกงขี้เหล็กหอมๆ นะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ คำใหญ่ๆ เลย ไปค่ะ ติ๊กขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ขอทานแกงขี้เหล็กก่อนนะคะ บ๊ายบาย